สวัสดีค่ะ
พวกเรา HeHaaTV นะคะ
เสร็จแล้ว
วันนี้นะคะเราก็มีอุปกรณ์ใหญ่มากดู
โอ้โห แม
มันคือเครื่องเป่าลมนาฬิกาหรรษาค่ะ
่ วันนี้นะคะเราจะมากระโดดอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องกระโดดไปด้วยกินไปด้วย โดยนี่เลยแม่เราจะกินนี่เลยข้าวเกรียบรูปวงบิ๊กแบงนั่นเองค่ะ ใช่แล้วนี่
แต่ว่าเรา เราใส่เสื้อสองสีมันก็แปลว่าเราก็ต้องมีสองรสชาตินะคะ
อ่ะ
ก็คือ
ถูกแม่
รสชาติกุ้งสไปซี่นะคะกับมะเขือเท
ใช่แล้วแม่
ศ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
นี่ค่ะ
ดูวงเบลเลอร์เลย
แม่
ใหญ่กว่าตายอีก
ไหนไหนลองไหนลองเอาแขวนกับคนตาไปดิ
ไม่ได้ ใหญ่กว่าตายอีก
นี่นะคะทุกคนเราเอาสามารถเอามาใส่นิ้วได้ด้วยนะคะ
นี่นะคะหนูรวยมากหนูใส่แหวนหลายวง
เฮ้ยปูกรอบอร่อยมากเลยอ่ะ
ว้าว ไม่รู้สึกว่า มันแบบเข้มข้นนะทุกคน
อร่อย
เมื่อ
จริง
ผมว่า
อร่อยอร่อย
อร่อยให้แบบเต็มซอง
ไม่เอาดูดูอันนี้ มันเต็มซองจริงๆนะกินไม่หมดนะคนเดียวอ่ะกินไม่หมด ต้องกินกันทั้งอำเภอ
นี่ครับรสมะเขือเทศ อืม อืม รสมะเขือเทศ
เฮ้ยแบ่งแบ่งมั้งดิ น่ากินอ่ะ
เอากิน ดู
โหอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหม
เนี่ยมะเขือเทศ
อร่อยมากรสชาติเหมือนข้าวเกรียบเลย
สะใจแล้วนะเนี่ยมึงเนี่ย
กติกาของเรานะคะก็ง่ายๆเลยคือเราก็ต้องหลบสิ่งกีดขวางบนเครื่องเล่นให้ได้มันจะมีแบบทางข้างล่างข้างบนนะคะแต่ว่าเราจะเล่นทั้งหมดสามเลเวลสำหรับคนเก่งนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะแบบว่า
ใช่ เรากินไปด้วยแล้วก็กระโดดไปด้วยนะไหนโชว์ไหนโชว์
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยทั้งเหล็กหมุนมาตบหัว
ป้องแล้วอยู่อะ
แล้วเราก็เต้นด้วยแล้ว แล้วเราก็เต้นไปด้วยกินไปด้วยแล้วก็กระโดดไปด้วย
เออ
ไหนลอง
แล้วโดนข้างล่างอ่ะแล้วโดนข้างล่าง
เดี๋ยวข้างล่างงั้นเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่านะคะว่าใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายของเกมนี้
ไปกันเล
ไปเลย
ย เดี๋ยวเรามาเริ่มเลเวลแรกแบบ basic กันเลยดีกว่าค่ะ มา ล้มตอนในซีนนะ ล้มตอนในซีนอ่ะไว้จริงแล้วว่าเมย์ก็ไปจับจังหวะไม่ถูกเลยเริ่มเลยคุณพี่ เฮ้ยอย่าลืมเข้าน้ำเพื่อนๆรีบกินรีบกิน เอายังไงไม่แมวกับเต็มตื่นมา
ไอ้ตีไม่ตายไปทำคนนี้ไอ้ตี ผักมันโอ้ยไม่ผักมัน
แค่โดดก็เหนื่อยแล้ว
เอาเต้ วิ่งไปแกล้งเขาขนมหก
ผักมัน
ทุกคนรีบกินเราจะได้ชนะ มึงดูไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลมันยักษ์ใหญ่เลย
ไอ้เวนไม่กินชนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ยสองรอบแล้วนะ เร็วเร็วเร็วสู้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 ไอ้ตีลงไปนอนแล้วกินเลยเราไม่โดนอยู่แล้ว
มันพ้นนะ
มาลงไปนอนเลย ลงไปนอนเลยแม่
แรงกูจะหมดแรงกูจะหมด
เอา เอาเลยเอาเลยโอ้โหโอ้โหโคตรเสียนะคะ โคตรเก่งอ่ะ ไอ้เดียวไอ้เดียวโคตรปั่นนะทุกคน
ไอ้นี่เหมือนโดนเตะตัดขาเมื่อกี้
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มรอบที่สามนะคะทุกคนนี่คือผู้ชนะไม่ใช่ผู้ชนะผู้เข้าร่วมต่อนะคะไปเลยเริ่ม อันนี้เบสิกก่อนนะคะแล้วเราจะแบบว่าไล่ระดับไปเรื่อยๆ เอ้ย อย่าลืมกินขนมด้วยนะเพื่อนๆดู เมื่อไหร่จะหมด โอ้ยสองคนนี้เริ่มมาอยู่ใกล้กันแล้วค่ะ เหลือต้มคู่อะ
ไอซีตาย
ไอซีตายเจมผัดไม่ตาย ไอซีทำไมไม่เก็บปลายเท้าอย่างนี้
กูโดนแล้วมันก่อนเนี่ย กูทั้งที มันล้มก่อนนี่
ไม่ไม่
มันล้มก่อนนี่นับใครอ่ะ
เอาตายด้วยเหรอซีน มาเหลือ
เหลือ ซีเจมพัดบอลแล้วก็ข้าวค่ะเริ่มต่อเลย ไปอันนี้รอบสี่แล้วนะคะทุกคนหนึ่งสองสามเริ่ม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆก่อนนะโอ้โหโอ้โหเจมพัดโอ้โห ไปเลยวิ่ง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  กินด้วยด้วยด้วยกินด้วย
ไม่ยังล้มเลย บอกล้ม
ยังไม่ยอมนะคะไปไปไป กินด้วยแม่กินด้วย ต่อแล้วนี่คือรอบที่ห้าแล้วนะคะทุกคนที่คัดคนออกนะคะเริ่มเลย ไปเลยโอ้เจ๊พัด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 สู้ๆอ้าวข้าว เฮ้ยเราไปกินขนมกันเลยเหรอ
เฮ้ยไอบอลมันชินแล้วว่ะไอบอลมันชินแล้วอ่ะ ไอบอลมันชินแล้วว่ะดูดิ
ไอ้บอลนั่งได้
เฮ้ย ไอบอล
ไอบอลเสียแล้ว
ไอบอลมันจับ pattern ได้แล้ว ไอบอลมันจับ pattern ได้แล้ว
お前はもう死んでいる。何？
ได้แล้ว
ดูไอ้บอลล้มอ่ะ
ไม่แล้วมึงหันไปทำไม ตกก็ตรงนี้เลยทุกคน
มันมันล้มหรือว่าไม่ล้ม
ไม่มันล้มมันล้มแต่ไม่โดนแต่มึงก็เต็มเต็ม
ตอนนี้นะคะเหลือสองคนค่ะคือบอลกับข้านะคะน้องบอลเซียนมากไม่รู้ว่าข้าจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะคะ ไปยังพร้อมยังพร้อมไหม พร้อมได้เปล่า
เอาอะไรเนี่ย
เขาหลอกเขาหลอกเขาหลอกดาว เฮ้ยบอลดิไอ้บอลโคตรเซียนอ่ะเฮ้ยเขาหลอกเขาหลอก
เฮ้ยบอลมันเฮ้ย
เขาหลอกเขาหลอก
ได้มุมไปบอลได้มุม
เฮ้ยไอ้บอลแม่ง โอ๊ยเอาดิเอาดิเขาหลอกแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดูข้าวไอ้ข้าวมันนอนลงไปแล้ว ดูข้าวไอ้ข้าวมันนอนลงไปแล้ว ไอ้ข้าวมันนอนลงไปแล้วไอ้ข้าวรีบกินรีบกินขนม รีบกิน
เฮ้ย
รีบกินไอ้ข้าว ข้าว ข้าวไม่รู้ว่าข้าวเป็นลมหรือข้าวนอนลงไปนะคะทุกคน สรุปนะคะก็คือใครเป็นคนชนะแม่
น้องบอลไปเลยค่ะ
ฝ่ายมะเขือเทศเป็นฝ่ายชนะนะคะทุกคน อย่าลืมเด็ดขาดว่าขนมข้าวเกรียบรูปวงนะคะ มีถึงสองรสชาติทุกคนกุ้งสไปซี่กับมะเขือเทศ
แล้วก็หาซื้อได้ง่ายแบบมากๆเลยนะคะ แค่เดินเข้าไปในเซเว่นแล้วก็หาห่อที่ใหญ่ที่สุดเลย
ใช่ทุกคนนี่ขนมบอกเลยนะว่าฟรูกรอบหอมอร่อยแน่นอน
ต้องไปหาลองกินกันด้วยนะสำหรับนี้นะพวกเราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ต้องมาหาซื้อแล้วใช่ไหม